เลือดน้ำเข้มเข้มข้นชาวชลบุรี รักเกียรติรักศักดิ์ศรียิ่งชีวัน ชาวเมืองชลคนจริงน้ำใจ คงมันผูกพันรักประชาธิปไตย รังเกียจ
หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้มีดังนี้ นายอำเภอประมงนำประสบนิกรชาวอำเภอประมงถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ คณะกรรมการการปกครองเตรียมเดินหน้าจัดระเบียบการจอดรถวันคู่วันคี่ต่อเนื่องถนนพัทยาใต้ตั้งแต่แยกสื่อสารถึงปากทางพัทยาใต้ ตำรวจร่วมกับปกครองบุกจับผับโฮสต์รวบต่างด้าวทำงานและนักเที่ยวเสพยาสิบรายจากนี้ไปเป็นรายละเอียดของข่าว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการนำเสนอข่าวประจำวันจากทีมข่าว Sophoncabletv ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนคุณยุคนธรรื่นภาคพักและดิฉันเกษรมงเกษมค่ะ
ครับ ใช่ครับในแต่ละวันครับก็มีความเคลื่อนไหวนะครับในท้องถิ่นแล้วก็รวมถึงข่าวต่างๆนะครับมานำเสนอให้สำหรับคุณครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเราวันนี้ครับอำเภอประมงนะครับโดยนายอำเภอประมงครับก็นำประสบนิกรชาวอำเภอประมง ถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณอาคารโดมอเนกประสงค์โรงเรียนเมืองพัทยาสองอำเภอประมงจังหวัดชลบุรีนายพัชรพัฒน์ศรีธัญญนนท์นายอำเภอประมงเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีข้าราชการคณะผู้แทนองค์กรหน่วยงานสมาคมชมรมและประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงโดยพิธีการเริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่านำพานพุ่มเงินพุ่มทองถวายต่อหน้าฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตามลำดับจนครบทุกหน่วยงานจากนั้นนายพัชรพัฒน์ศรีธัญญนนท์นายอำเภอประมงเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มทองพานพุ่มเงินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพพร้อมจุดเทียนมหามงคลถวายพระพรชัยมงคลซึ่งในการนี้นายอำเภอประมงกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีพระแม่ไทย
ส่วนข่าวนี้นะคะที่เป็นประเด็นร้อนนะคะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมา
ครับ
กรณีมีบุคคลซึ่งไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะคะไปเรียกโบกรถนะคะให้ไปจอดรถในที่ของเอกชน
อืม ครับ ครับ
ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะล่าสุดนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเขาออกมาร้องเรียน
ครับ
ล่าสุดเมืองพัทยาค่ะก็เลยได้ลงพื้นที่ไปนะคะทำการจัดระเบียบรถนะคะที่บริเวณแหลมบาลีไฮทางนี้เพื่อทำการสกัดกลุ่มคนที่เรียกรถหลอกนักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะมีมาตรการไหนบ้างไปติดตามค่ะ เมืองพัทยาเร่งดำเนินการมาตรการแก้ไขปัญหาการเรียกรถหลอกลวงนักท่องเที่ยวที่บริเวณท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮหลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีกลุ่มบุคคลประมาณสิบคนทั้งชายและหญิงนะคะได้ใช้โทรโข่งประกาศเชิญชวนนำรถไปจอดยังพื้นที่เอกชนโดยอ้างว่าอาคารจอดรถของเมืองพัทยาเต็มหรือรถไม่สามารถขึ้นได้ทั้งที่ยังมีพื้นที่ว่างให้บริการอยู่ โดยกลุ่มดังกล่าวนะคะมักยืนเรียกรถตั้งแต่บริเวณทางลงเนินเขาแหลมบาลีไฮไปจนถึงหน้าอาคารจอดรถและบางรายนะคะถึงขั้นวิ่งไปหารถยนต์ที่จอดรอคิวขึ้นอาคารทางนี้เพื่อเสนอให้ไปใช้บริการลานจอดรถเอกชนซึ่งคิดค่าบริการสูงถึงวันละสามร้อยบาทแม้จะจอดเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ตามค่ะ ขณะที่อาคารจอดรถอัตโนมัติของเมืองพัทยาเก็บค่าบริการเพียงชั่วโมงละสามสิบบาทซึ่งเหมาจ่ายสองร้อยห้าสิบบาทต่อวันพร้อมระบบลิฟต์อัตโนมัติมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมีหลังคากันแดดกันฝน นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยานะคะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งจัดระเบียบพื้นที่โดยห้ามมิให้มีการโบกรถหรือเรียกรถนักท่องเที่ยวโดยเด็ดขาดพร้อมทั้งตั้งเต็นท์สองหลังและแผงรั้วเหล็กกั้นตลอดแนวบริเวณจุดเกิดเหตุทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการรบกวนต่อผู้มาเยือนค่ะ โดยในวันเดียวกันนั้นนะคะเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยาร่วมกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาและตำรวจท่องเที่ยวได้ลงพื้นที่ติดตั้งสิ่งกีดขวางและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอย่างใกล้ชิดโดยจากการตรวจสอบไม่พบกลุ่มบุคคลใช้โทรโข่งเรียกรถตามที่ถูกร้องเรียนแต่อย่างใดทางนี้นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวเมืองพัทยายังได้เปิดบริการลานสีฟ้าให้จอดฟรีนะคะในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมไปถึงวันหยุดยาวณบริเวณใกล้เคียงท่าเทียมเรือแหลมบาลีไฮอีกด้วยค่ะ นะทั้งนี้ทั้งนั้นคนในพื้นที่ต้องช่วยกันนะคะประชาสัมพันธ์เพราะว่านักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางมาจากที่อื่นๆเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ทราบแต่บางท่านก็เต็มใจนะก็โอเคไม่เป็นไรถ้ามันเต็มอะไรประมาณนี้แต่ถ้าไม่เต็มเนี่ยนะคะ
ครับ อาใช่ครับ อืมครับ ครับ อืม ครับ อาใช่ครับ ครับ
ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปอืม
อืม แล้วก็เรื่องของราคาค่อนข้างสูงด้วยนะครับนะเอ่อ
ใช่
อันเนี้ยแหละที่นักท่องเที่ยวเขาบอกว่ารับไม่ค่อยได้นะครับนะ
อืม
อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ มาดูเรื่องราวของการจัดระเบียบการจอดรถครับที่บริเวณถนนพัทยาใต้กันหน่อยดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าทางคณะกรรมการการปกครองเตรียมเดินหน้านะครับในเรื่องของการจัดระเบียบจอดรถวันคู่วันคี่ต่อเนื่องครับที่ถนนพัทยาใต้นะครับ ก็เรียกว่า อ่า ได้ผลสำเร็จมาแล้วนะครับที่บริเวณหน้าวัดชัยมงคลนะครับถึงแยก
ค่ะ
อ่า สื่อสารนะครับนะฮะแต่ว่านี่ก็จะขยายต่อนะครับจากแยกสื่อสารนะครับไปจนถึงปากทางพัทยาใต้ถนนสุขุมวิทนั่นเองครับ
ค่ะ
ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายอนุพงศ์พุทธนวรัตน์ประธานคณะกรรมการการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยสภาเมืองพัทยาเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยโดยมีนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการรองนายกเมืองพัทยาคณะกรรมการการปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยสภาเมืองพัทยาและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยที่ประชุมได้มีการหารือการจัดการจราจรวันคู่วันคี่ตั้งแต่แยกสื่อสารถึงปากทางพัทยาใต้ซึ่งเป็นระยะทางที่จะดำเนินการต่อจากถนนพัทยาใต้นะครับที่ได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้โดยมีการหารือปรับแก้เวลาในการจอดเพื่อไม่ให้กระทบต่อการจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดวัดชัยมงคลทั้งนี้ที่ประชุมจึงมีมติปรับแก้เวลาในการจอดรถวันคู่วันคี่จากเดิม สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาปรับเปลี่ยนเวลานะครับปรับเปลี่ยนเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตลอดแนวทั้งเส้นทางเดิมแยกสื่อสารบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเฟรนชิพพัทยาใต้ถึงแยกวัดชัยมงคล ส่วนเส้นทางที่จะดำเนินการต่อไปนะครับก็คือตั้งแต่แยกสื่อสารถึงปากทางพัทยาใต้เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นไปในทิศทางเดียวกันพร้อมทั้งมอบหมายฝ่ายออกแบบการจราจรดำเนินการทาสีตีเส้นสีขาวแดงและซ่อมแซมป้ายสัญลักษณ์จราจรบริเวณแยกโรงเรียนเมืองพัทยาแปดถึงแยกจัมโบ้ให้ชัดเจนเพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดโดยได้มีการกำหนดระยะเวลาในการจัดระเบียบวันคู่วันคี่ถนนพัทยาใต้ช่วงแยกสื่อสารไปถึงปากทางพัทยาใต้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทั้งนี้ก่อนที่จะมีการดีเดย์วันที่จะจัดระเบียบนั้นจะมีการลงพื้นที่สำรวจเส้นทางดังกล่าวอีกครั้งเพื่อขับเคลื่อนการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดในพื้นที่พัทยาอย่างจริงจังและยั่งยืน ถ้าทำได้นะครับก็จะทำให้การจราจรนั้นคล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะนะคะที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณประชาชนภายในพื้นที่ด้วยนะที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ต่อที่ข่าวของทางด้านมัสยิดเซกมูฮัมหมัดอาลีสุกรีพัทยานะคะล่าสุดค่ะจัดงานดื่มน้ำชาการกุศลในงานสานสัมพันธ์มัสยิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นอย่างอบอุ่นค่ะ ที่มัสยิดแซกมูฮัมหมัดอาลีสุกรีพัทยาโดยอิหม่ามซูไลมานอิหม่ามประจำมัสยิดแซกมูฮัมหมัดอาลีสุกรีพัทยาและฮัจยีอาลีลาชัยปาทานประธานจัดงานได้ให้การต้อนรับพี่น้องชาวมุสลิมและแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางเข้าร่วมพิธีดื่มน้ำชาการกุศลในงานสานสัมพันธ์มัสยิดแซกมูฮัมหมัดอารีสุกรีพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบรรยากาศในปีนี้นะคะเป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมุสลิมภายในพื้นที่เดินทางเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับงานสานสัมพันธ์มัสยิดแซกมูฮัมหมัดอารีซุกรีพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จัดขึ้นนะคะเพื่อหารายได้บำรุงการศึกษาและกิจกรรมของมัสยิด โดยในงานค่ะมีการจำหน่ายอาหารฮาลาลการกุศล กิจกรรมของนักเรียนมุสลิม การดื่มน้ำชาการกุศล การอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การดูอาขอพร และการเสวนาให้ความรู้ ในหัวข้อละหมาดคือพลังแห่งชีวิต นำไปสู่การพัฒนาตนเองและสังคม ในงานนะคะยังได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติหลายท่าน เดินทางเข้าร่วมงานในครั้งนี้ อาทินายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา นายมีชัยอินพิทักษ์ ประธานคณะทำงานนายกเมืองพัทยา รวมทั้งตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี สมาชิกสภาเมืองพัทยา สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือ และอีกมากมายเดินทางเข้าร่วมงานด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเองค่ะ ฮัจยีอาลีราชัยปาทาน ประธานจัดงานสายสัมพันธ์ มัสยิดแซกมูฮัมหมัดอารีซุกรีพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมุสลิม ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายปีติดต่อกัน จนกลายเป็นกิจกรรมหลักที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกภาคส่วนซึ่งในฐานะคณะจัดงานนะคะ ก็จะได้ตั้งใจทำในปีต่อๆไป เพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องชาวมุสลิมทุกคน ได้มาพบปะพูดคุย สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันต่อไปค่ะ
ส่วนข่าวนี้ครับทางด้านของสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับนะครับก็มีการมอบรถตู้นะครับเป็นคันที่สองแล้วให้กับทางมูลนิธิเด็กบ้านจริงใจนะครับเพื่อนำไปใช้งานนะครับในการรับส่งเด็กๆนะครับทำกิจกรรมต่างๆครับ ที่มูลนิธิเด็กบ้านจริงใจมิสเตอร์ทิมไนท์นายกสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับและมิสเตอร์โรฟรูเอกประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์นายกสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับนายเดริลอีแวนชาวออสเตรเลียสมาชิกสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับผู้สนับสนุนในการมอบรถตู้พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับเดินทางมามอบรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ป้ายแดงมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทให้กับมูลนิธิเด็กบ้านจริงใจโดยมีนางเพียงตาชุมน้อยผู้อำนวยการมูลนิธิเด็กบ้านจริงใจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และเด็กๆคอยให้การต้อนรับสืบเนื่องจากนายดาเรลอีวานนะครับชาวออสเตรเลียสมาชิกสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับพร้อมครอบครัวอยากร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ในการทำบุญให้แก่นางเตือนใจ นาคสเลภรรยาที่เสียชีวิตเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญกุศลโดยการมอบรถตู้ให้กับมูลนิธิเด็กบ้านจริงใจ เนื่องจากเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเดินทางของเด็กๆนะครับในมูลนิธิที่มีกว่า เก้าสิบ คน และที่ตั้งมูลนิธิบ้านจริงใจนั้นอยู่ไกลตัวเมืองการเดินทางค่อนข้างจะลำบากและอันตรายการมอบรถตู้ในครั้งนี้เพื่อให้ทางมูลนิธิได้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเดินทางของเด็กๆในการพาเด็กๆไปทำกิจกรรมต่างๆเป็นหมู่คณะจะได้มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนางเพียงตาชุ่มน้อยผู้อำนวยการมูลนิธิเด็กบ้านจริงใจกล่าวว่าต้องขอขอบคุณทางสมาคมพัทยาสปอร์ตคลับและทางครอบครัวดาเรลอีแวนชาวออสเตรเลียที่คิดช่วยเหลือเด็กๆและรถตู้คันนี้เป็นรถตู้คันที่สองของทางมูลนิธิที่จะช่วยในการเดินทางของเด็กๆให้สะดวกสบายปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและเราเด็กๆจากมูลนิธิจะขออวยพรขอพรพระเจ้าให้ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสำหรับกุศลในครั้งนี้ก่อนที่เหล่าบรรดาผู้ร่วมกิจกรรมนะครับจะได้ร่วมกันรับประทานอาหารเย็นกับเด็กๆอย่างเป็นกันเอง ก็เรียกได้ว่านะครับในครั้งนี้ครับก็รถตู้นะครับคันที่สองแล้วนะครับที่จะทำให้เด็กๆได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปทำกิจกรรมตามพื้นที่ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต่อที่ข่าวของทางด้านศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะเขาได้มีการจัดประชุมวิชาการ บี ดี เอ็ม เอส Eastern Trauma Network สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ รวมไปถึงทักษะที่จำเป็นค่ะ ในการดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์ภัยพิบัติ และอุบัติเหตุหมู่นะคะ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ทีมแพทย์ฉุกเฉินในภาคตะวันออกค่ะ ที่ห้องประชุม Space หนึ่งถึงสอง โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สเปซเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลในเครือ บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชภัณฑ์จำกัดมหาชน หรือ บี ดี เอ็ม เอส ภาคตะวันออก โดยโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาได้จัดการประชุมวิชาการ บี ดี เอ็ม เอส Eastern Trauma Network สองพันยี่สิบห้า ทางนี้นะคะเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะที่จำเป็นในการดูแลผู้ป่วยในสถานการณ์ภัยพิบัติและอุบัติเหตุหมู่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และทีมแพทย์ฉุกเฉินในภาคตะวันออก โดยในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้บริหารระดับสูงและภาครัฐนะคะร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดได้แก่นายแพทย์สุนทรบวรรัตนเวชผู้อำนวยการใหญ่ศูนย์อุบัติเหตุและออร์โธปิดิกในเครือบริษัทและผู้อำนวยการอาวุโสศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลกรุงเทพนายแพทย์ก้องเกียรติเกตเพชรประธานคณะผู้บริหารกลุ่มสามและกลุ่มหกนางสุภัทราชนพนารักษ์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานภายในสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและนายแพทย์รัชติทองประยูรผู้อำนวยการศูนย์บริบาลผู้บาดเจ็บโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาร่วมกล่าวเปิดการประชุมวิชาการในวันนี้ สำหรับการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะ วัตถุประสงค์เพื่อยกระดับศักยภาพบุคลากรในเครือข่าย บี ดี เอ็ม เอส ภาคตะวันออก ให้มีความรู้ มีความพร้อมสูงสุด ในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินที่รุนแรงและซับซ้อน เช่นภัยพิบัติธรรมชาติ อุบัติเหตุหมู่ และสถานการณ์ Mass Casualty Incident โดยมีการบรรยายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา พร้อมทั้งการเน้นการทำงานร่วมกันในเครือข่ายโรงพยาบาลต่างๆค่ะ เช่นโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี โรงพยาบาลกรุงเทพตราด โรงพยาบาลศรีระยอง โรงพยาบาลจอมเทียน โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรี และโรงพยาบาลพญาไทศรีราชาเป็นต้น ทั้งนี้นะคะเพื่อสร้างความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินในภูมิภาค ซึ่งการบรรยายนะคะครอบคลุมหัวข้อสำคัญ อาทิการจัดการผู้ป่วยอุบัติเหตุทางกระดูกและข้อ การดูแลผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากไฟไหม้และสารพิษ การสนับสนุนทางด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ประสบภัย การเตรียมความพร้อมของชุมชน การช่วยเหลือชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาล และการนำเทคโนโลยีใหม่นะคะ รวมไปถึงปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการ และผู้ดูแลผู้ป่วยในเหตุการณ์ฉุกเฉิน ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา ถือเป็นศูนย์กลางหลักนะคะของเครือข่าย บี ดี เอ็ม เอส Eastern Trauma Network และได้รับการรับรองมาตรฐาน ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลที่เน้นความปลอดภัยสูงสุดในการเคลื่อนย้ายและดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินที่พร้อมดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้นะคะการจัดการสัมมนาดังกล่าวจัดขึ้น สอง วันด้วยกันค่ะ นะก็จะมีการจัดประชุมแบบนี้กันอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะเพื่อเป็นการรับมือนะคะภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับผมครับ ส่วนด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ แล้วก็รวมถึงฝ่ายปกครองนะครับ ก็เข้าทำการบุกจับกุมนะครับ ผับแห่งหนึ่งครับ ที่ เรียกได้ว่ามีชาวต่างด้าวนะครับ ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย แล้วก็พบ นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีการเสพยาเสพติดหรือว่าสารเสพติดในร่างกายนะครับ ฉี่สีม่วงเนี่ย
ค่ะ
ถึง สิบ รายด้วยกันครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอประมงสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เข้มงวดตรวจสอบสถานบันเทิงภายในพื้นที่เมืองพัทยา เพื่อเป็นการป้องปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบ โดยได้นำกำลังเข้าทำการตรวจสอบร้านผับโฮสต์แห่งหนึ่ง เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สิบ ภายในซอยบงกชพัทยาใต้เมื่อเข้าไปในร้านเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวพร้อมสั่งปิดเพลง เปิดไฟ คัดแยกผู้ชายและผู้หญิง และทำการตรวจบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งพบว่ามีพนักงานร้านเป็นบุคคลต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นสัญชาติลาว ห้า คน สัญชาติเมียนมา หนึ่ง คน จากนั้นได้ทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกาย ปรากฏว่ามีพนักงาน เก้า คน และลูกค้า หนึ่ง คน ที่มีปัสสาวะสีม่วง เบื้องต้นได้ควบคุมตัวผู้ที่รับเป็นคนดูแลร้านแรงงานต่างด้าวหกรายพร้อมทั้งผู้ที่มีปัสสาวะสีม่วงนะครับในร่างกายส่วนตัวไปทำประวัติแล้วส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูในภายหลังพร้อมส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป โดนจับกุมกันไปนะครับแล้วก็ใครที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เสพก็ต้องเข้าสู่การบำบัดนั่นเองนะครับ
นะคะช่วงนี้ลงพื้นที่กวาดล้างกันตลอดต่อเนื่องเรามีข่าวมานำเสนอกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ครับ อืม อ่าใช่ครับใช่ครับ ครับ
ท่านใดที่ยังทำผิดอยู่เนี่ยนะคะก็อย่าลืมนะคะไปทำให้มันถูกต้องซะนะคะ
อืม ครับ อืม ใช่ครับ ครับ
มาต่อกันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเป็นข่าวที่ฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
อาครับ
นะคะเขาบอกว่าทวงเสื้อกันโหดมากนะคะบอกว่ามีการนัดคืนเสื้อกันแต่เป็นเสื้อแบรนด์เนมค่ะพี่ป๋อมนะคะราคาก็จะค่อนข้างสูงนะคะซึ่งจากการนัด
อ๋อครับ อืม
คุยกัน
ครับ
จะคืนเสื้อกันเนี่ยนะคะแต่ว่ามันบานปลายค่ะตกลงกันไม่รู้เรื่องนะคะก็เลยทำให้วัยรุ่นพัทยานะคะที่นัดคืนเสื้อกันเนี่ยค่ะสาดกระสุนใส่กันเขาบอกว่าได้ยินเสียงสองนัด
อืม อืม โอ้ ครับ
แต่ว่าเข้าท้องเด็กสิบสี่ไปเนี่ยนะคะกว่ายี่สิบเมตรค่ะต้องบอกว่ากลายเป็นฝันร้ายในวันแม่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งมีเหตุเยาวชนถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยาค่ะ ตรวจสอบที่โรงพยาบาลแพทย์และพยาบาลนะคะกำลังยื้อชีวิตเด็กชายพอสนามสมมติอายุสิบสี่ปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่บริเวณด้านหลังกระสุนลูกปลายฝังในช่องท้องไม่น้อยกว่ายี่สิบเมตรอาการโคม่าก่อนถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชลบุรีโดยมีแม่และเพื่อนๆเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด นางสาวเพ็ญศิริอายุสี่สิบห้าปีแม่ของผู้บาดเจ็บเปิดเผยทั้งน้ำตานะคะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสี่ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของลูกชายแจ้งว่าน้องพอสถูกยิงจึงได้รีบไปโรงพยาบาลซึ่งพบว่าลูกชายอยู่ในอาการวิกฤตและถูกนำตัวเข้าห้องผ่าตัดต้นเหตุทราบจากเพื่อนลูกชายนะคะว่ากลุ่มเพื่อนของน้องพอสได้นัดกับกลุ่มวัยรุ่นอีกฝ่ายเพื่อคืนเสื้อแบรนด์เนมมูลค่าสูงที่บริเวณประภาคารแหลมบาลีไฮพัทยาใต้โดยน้องพอสจึงตามไปด้วยโดยนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนรวมสามคน เมื่อมาถึงที่นัดหมายนะคะกลับถูกฝ่ายคู่อริที่นั่งท้ายรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อและสีชักปืนยิงใส่ทันทีกระสุนเจาะร่างลูกชายจนล้มฟุบก่อนที่คนร้ายจะขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วซึ่งหมอบอกนะคะว่ากระสุนฝังในช่องท้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรอยากให้ตำรวจเร่งจับคนร้ายเพราะเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจในวันแม่ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุใกล้ประภาคารแหลมบาลีไฮพบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะช่วงเวลา สองนาฬิกาสามสิบสองนาทีพบกลุ่มผู้บาดเจ็บนั่งรวมตัวกันอยู่ริมถนนต่อมาค่ะมีรถกระบะสีบรอนซ์ขับวนอยู่สองรอบจากนั้นช่วงเวลา สี่นาฬิกาสามนาทีค่ะกลุ่มผู้บาดเจ็บได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามกันเป็นแถวรถกระบะต้องสงสัยขับตามหลังอย่างรวดเร็วก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด แล้วรถกระบะนะคะก็ได้เร่งเครื่องหนีไปขณะที่เพื่อนๆได้รีบพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ พันตำรวจโทอรุษภานนท์รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าได้สอบปากคำกลุ่มเพื่อนผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นเยาวชนทั้งหมดแล้วคาดว่าสาเหตุปมทวงเสื้อแบรนด์เนมที่บานปลายจนท้าทายกันก่อนที่จะนัดคืนเสื้อและลงเอยด้วยเหตุยิงกันยืนยันว่าตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วและอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นะคะก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
ครับ
วันแม่ด้วยได้รับโทรศัพท์บอกลูกถูกยิงแบบโอ้โห
อืม โอ้ ใจแม่สลายเลยนะอืม
ใช่ค่ะนะคะ
ครับผมครับ นี่ก็อีกเหตุการณ์หนึ่งครับ ก็มีการยิงกันนะครับนะฮะเขาบอกว่าโจวิดสิ้นชื่อครับ คู่อริควงปืนยิงใส่นะครับ แต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ไม่ระคายผิวเลยนะครับ ผู้ที่ถูกยิงนั้นเขาบอกว่าที่ รอดมาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ที่พระที่เขาแขวนคออยู่นะครับทำให้
อืม
รอดพ้นจากภัยอันตรายนี้ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาสาขาย่อยโค้งดงตาลรับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกันเหตุเกิดที่บริเวณชายหาดจอมเทียนใกล้โรงแรมเดอะนาวเมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอประมงจังหวัดชลบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุมีนักท่องเที่ยวอยู่ในอาการแตกตื่นตกใจเป็นจำนวนมากพบนายปัญญาวิทย์อายุ สิบเก้า ปีมีร่องรอยถูกอาวุธปืนยิงจนทะลุเสื้อแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดที่เกิดเหตุยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด จุดสามแปด มิลลิเมตรตกอยู่สองปลอกและลูกปืนขนาดเดียวกันหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตามถนนเส้นสายชายหาดจอมเทียนสอบถามนายปัญญาวิทย์เล่าว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นคู่อริเก่ากับเพื่อนตนเมื่อสองเดือนก่อนแต่ไม่ได้เคลียร์กันขณะที่นั่งเล่นอยู่ที่บริเวณชายหาดนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเจอแล้วก็ชักอาวุธปืนยิงใส่ประมาณสองนัดมารู้ในภายหลังว่าคมกระสุนทะลุเสื้อโชคดีไม่ถูกเข้ากับร่างกายจึงไม่ได้รับบาดเจ็บเชื่อว่าเกิดจากปาฏิหาริย์พระเครื่องที่ตนเองแขวนติดตัวไว้แต่ได้หล่นหายระหว่างวิ่งหนีตายเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิทยุสกัดจับคนร้ายจากรูปพรรณสันฐานตามคลิปวิดีโอที่พลเมืองดีสามารถบันทึกภาพของกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนแต่ก็ยังไร้วี่แววอย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่หาเบาะแสซึ่งรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป อ่ะถ้าอยากจะรู้นะครับว่าพระอะไรนะครับเขาบอกว่าพระเครื่องนั่นเองนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าพระอะไรนะ
อืม นะคะ
<laughs> ครับครับ
มาต่อที่ข่าวอุบัติเหตุบ้างนะคะ เกิดเหตุหนุ่มเชียงรายค่ะเมาหนักเลยนะคะแล้วก็ซิ่งรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายรถจักรยานยนต์อีกคันนะคะ ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งไปอัดท้ายรถส่งน้ำแข็ง งานนี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาได้รับแจ้งรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถกระบะส่งของมีผู้ได้รับบาดเจ็บภายในซอยหนึ่งพลับหวานตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีจึงประสานอาสาสมัครกู้ภัยเข้าช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุนะคะพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า จีออโนสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพุ่งเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถยนต์กระบะตู้ทึบส่งของในสภาพพังเสียหายยับเยินค่ะพบผู้บาดเจ็บนะคะทราบชื่อคือนายเมธาสิทธิ์สุดพนามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดเชียงรายอยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักมีบาดแผลแตกที่ศีรษะและถลอกตามร่างกายกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล ห่างออกไปเล็กน้อยนะคะพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีขาวน้ำเงินหมายเลขทะเบียนจังหวัดชลบุรีล้มคว่ำเสียหายเล็กน้อยผู้ขับขี่คือนางสาวจารีอายุ สามสิบเก้า ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ จากการสอบถามนางสาวจารีเล่าว่าขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับที่พักซึ่งตนขับอยู่ด้านหน้านะคะส่วนนายเมธาสิทธิ์ขี่ตามหลังมาด้วยความเร็วก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถของตนอย่างแรงนะคะแล้วเสียหลักล้มก่อนที่จะกระเด็นไปชนท้ายรถกระบะส่งน้ำแข็งจนเป็นเหตุให้ทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราทั้งหมดของฝ่ายข่าวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงมีพระชนมพรรษาครบหกรอบ ศาลจังหวัดพัทยาจัดโครงการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่พึ่งแรกของประชาชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เจรจายุติข้อพิพาท ตามนโยบายประธานศาลฎีกาข้อที่หนึ่ง ที่พึ่ง ดังวลีนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบฟ้องถ้ายังไม่ลองไกล่เกลี่ยกันก่อน
ศาลจังหวัดพัทยาเชิญชวนประชาชนผู้มีข้อพิพาททางแพ่งและคดีอาญา ความผิดต่อส่วนตัวทุกคดี ในเขตอำนาจศาลจังหวัดพัทยา เข้าร่วมดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อระงับข้อพิพาท โดยมีผู้ประนีประนอมช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ย ท่านสามารถยื่นคำร้อง โดยมายื่นได้ด้วยตนเอง หรือยื่นผ่านทางไปรษณีย์หรือระบบซีออส การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าธรรมเนียมศาล ไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติว่าถูกฟ้องคดีต่อศาล ท่านสามารถดำเนินการไกล่เกลี่ยได้ตั้งแต่เริ่มต้น และมีคำพิพากษาตามยอม จนจบกระบวนการที่ศาลจังหวัดพัทยาที่เดียว หากตกลงกันได้ ท่านสามารถขอให้ศาลมีคำพิพากษาตามยอม หากฝ่ายใดผิดสัญญา อีกฝ่ายสามารถบังคับคดีได้ทันที โดยไม่ต้องมีการฟ้องคดีกันอีก หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ ให้ขยายอายุความออกไปอีก หกสิบ วัน นับแต่วันที่การไกล่เกลี่ยสิ้นสุดลง จึงขอเชิญชวนทุกท่าน อย่าเพิ่งรีบฟ้อง ถ้ายังไม่ได้มาลองไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับศาลจังหวัดพัทยาก่อน ขอบคุณค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
และตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองพัทยากำลังเติบโตดีขึ้น
มาช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ
หยิบยื่นมิตรภาพ ยิ้มแย้ม ช่วยเหลือ แบ่งปัน
พร้อมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อเมืองท่องเที่ยวที่เข้มแข็งและงดงาม
เพราะ
เพราะที่นี่พัทยาบ้านของเรา
พั
Sophoncabletv ขอเป็นแรงผลักดัน ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อคนพัทยา